ฮัลโหลโอเคอัดอยู่หรือเปล่า โอเค คลิปนี้พบกับ star2 นะ เดี๋ยว Facebook บอกว่ามีการอัปเดต อันนี้เป็นเพจไทยแลนด์ที่เด็กๆเขาทำกัน เอ้ย นี่คนไทยนี่หว่า ตันแล้ว โอเค เป็นเพจแท้รับรองได้ เอ้ย อยากจะทำแนวตั้งอ่ะ ไม่ทันละ
แม่อยากจะอาบน้ำแม่
เป็นแนวตั้งอันนี้ นี่ไง นี่ไง อะไรก็ไม่รู้
แนวตั้ง
นี่คนไทย เป็นกลุ่มสถานะ เอาของไทยเขาไม่ทำอะไรกันหรอก ไปดูของต่างชาติ อันนี้เพจต่างชาติแท้ ถือว่าเพจมันจะ คนจะต้องติดตามอยู่ 1 ล้านคน
เราไม่มีตัววิ่งเลย
อันนี้คือของทั่วโลกอะ ทั่วโลกเขาใช้กัน เดี๋ยวมาสังเกต ดู 16 กุมภาอ๋อ อันนี้มันอัปเดตล่าสุดไง อัปเดตล่าสุด time for เหมือนกับตอนนี้ได้มีการอัปเดตอะไรไปแล้ว ทุกคนก็ค้นหาเพจเอาเองก็แล้วกัน เพจแท้แน่นอนนี่ไงกำลังจะเตือนอัปเดตไง โอเค ทุกคนก็เตรียมตัวเอาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเลื่อนไปให้สุดเลย มันเป็นเพจแท้เนี่ย คนคอมเมนต์ คนแชร์เยอะมาก อุ๊ย หลุด โอเค แนะนำเพจแค่นี้แหละ โอเค บ๊ายบาย